นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เครื่องยนต์ SKYACTIV-G หรือเครื่องยนต์ สกายแอคทีฟเบนซิน คือเครื่องยนต์เบนซินเจเนอเรชั่นใหม่ หนึ่งในห้า นวัตกรรมใหม่ของรถยนต์จากเทคโนโลยี SKYACTIV ของ มาสด้า ที่ทั้งแรงและประหยัด เทคโนโลยีใหม่ของเครื่องยนต์เบนซิน SKYACTIV-G ทำให้เครื่องยนต์สันดาปภายใน ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงโดยตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มีอัตราส่วนกำลังอัดสูง ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น แรงบิดเพิ่มขึ้น และค่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง ข้อได้เปรียบของเครื่องยนต์ สกายแอคทีฟเบนซินคือ เป็นระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงตรง ที่ไม่เหมือนใคร อันเป็นผลผลิตจากความคิดริเริ่มทางวิศวกรรมที่เกิดจากการทำงานเป็นหนึ่งเดียวของมาสด้า หลักการทำงานทางเทอร์โมไดนามิกได้ถูกนำมาวิเคราะห์และพิจารณาใหม่ทั้งหมด มาสด้าจึงประสบความสำเร็จในการสร้างเครื่องยนต์เบนซิน ที่มีอัตรากำลังอัดสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งเป็นระดับอัตราส่วนกำลังอัดที่พบได้เฉพาะเครื่องยนต์ของรถแข่งระดับซุปเปอร์คาร์เท่านั้น ซึ่งในอดีตยังไม่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ในปัจจุบัน มาสด้าเอาชนะข้อจำกัดที่เคยมี จนได้เครื่องยนต์เบนซินที่มีอัตราส่วนกำลังอัดสูง ในเรื่องอัตราส่วนกำลังอัดต้องพิจารณาถึงข้อดีและสิ่งที่ท้าทายมันอยู่ การเพิ่มอัตราส่วนในกำลังอัดเครื่องยนต์เบนซิน เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเชิงความร้อน เพื่อช่วยปรับปรุงประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง โดยวิธีการลดการสูญเสียพลังงาน อย่างไรก็ตาม ปัญหาเดิมๆของเครื่องยนต์เบนซินที่มีอัตราส่วนกำลังอัดสูงคือ ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ผิดปกติ และทำให้แรงบิดของเครื่องยนต์ลดลงไปด้วย อาการนี้เรียกว่าเครื่องยนต์น็อก ส่วนผสมของเชื้อเพลิงและอากาศที่เหมาะสม และเทคนิคการยืดเวลาให้จังหวะจุดระเบิดช้าลงกว่าเดิม ได้ถูกนำมาใช้เพื่อป้องกันอาการน็อก ทำอย่างไรให้เครื่องยนต์มีอัตราส่วนการอัดสูง โดยปราศจากอาการน็อก อาการเครื่องยนต์น็อก มักจะเกิดขึ้นเมื่อการชิ่งจุดระเบิดก่อนที่หัวเทียนจะจุดระเบิดให้เกิดประกายไฟ เพราะอุณหภูมิและแรงดันในกระบอกสูบเกินไป อาการนี้สามารถแก้ได้โดยลดปริมาณแรงดันของก๊าซที่ค้างในกระบอกสูบในห้องเผาไหม้ มาสด้าจึงพัฒนาต่อท่อระบบไอเสียที่ยาวเป็นพิเศษแบบ สี่ สอง หนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ก๊าซไอเสียที่เพิ่งออกจากกระบอกสูบไหลย้อนกลับเข้ามาในห้องเผาไหม้ได้อีก จึงช่วยลดอุณหภูมิขณะอัดลูกสูบไม่สูงจนเกินไป เท่ากับช่วยลดอาการน็อก ช่วงเวลาการเผาไหม้ก็ถูกลดลงด้วย การเผาไหม้ที่รวดเร็วขึ้น ทำให้ส่วนผสมของอากาศน้ำมันเชื้อเพลิง ที่ยังเผาไหม้ไม่สัมผัสกับอุณหภูมิสูง ในเวลาที่สั้นลงกว่าเดิม เพื่อให้การเผาไหม้ตามปกติเกิดขึ้น ก่อนเกิดอาการน็อก ดังนั้น เครื่องยนต์ใหม่จะใช้ลูกสูบพิเศษที่มีโพรงอยู่ด้านบน เพื่อเพิ่มให้เปลวไฟที่เกิดขึ้นในช่วงต้นของการเผาไหม้กระจายออกไปโดยปราศจากสิ่งกีดขวาง และใช้หัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง แบบมีจำนวนรูฉีดที่มากกว่าเก่ามาช่วยเพิ่มความแม่นยำ และเพิ่มคุณภาพการสเปรย์ของเชื้อเพลิง เมื่อทำงานร่วมกันกับท่อระบายไอเสียแบบ สี่ สอง หนึ่ง นวัตกรรมนี้ส่งผลให้แรงบิดได้มากกว่าเครื่องยนต์ Mazda เอ็ม แซด อาร์ ผู้ขับขี่ในปัจจุบัน จะรักสกายแอคทีฟเบนซิน ที่มีแรงบิดสูงตลอดช่วงการทำงานของรอบเครื่องยนต์ และยิ่งกว่านั้นยังประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การลดการสูญเสียจากการปั๊ม การที่จะปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นั้นได้ ข้อแรก ต้องลดการสูญเสียจากการปั๊ม หรือจังหวะที่ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นเพื่ออัดอากาศ ในจังหวะดูดอากาศเข้า ที่เรียกเป็นภาษาทางเครื่องยนต์ว่าจังหวะดูด คือเมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ลงเพื่อดูดอากาศ หรือไอดีเข้าไป ปริมาณของอากาศที่เข้าสู่กระบอกสูบ จะถูกควบคุมด้วยลิ้นปีกผีเสื้อ ที่ตั้งอยู่ก่อนที่จะถึงท่อไอดี โดยทั่วไปแล้วที่ภาระเครื่องยนต์ต่ำ เครื่องยนต์จะต้องการอากาศในปริมาณน้อย เมื่อลิ้นปีกผีเสื้อปิดเกือบสนิท ความดันในท่อไอดีและกระบอกสูบจะต่ำกว่าแรงดันบรรยากาศภายนอก เป็นผลให้ลูกสูบต้องเอาชนะสภาวะสุญญากาศ ซึ่งนี่คือการสูญเสียจากการปั๊ม และแน่นอนว่าเป็นผลกระทบเชิงลบกับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ มาสด้าพยายามลดการสูญเสียจากการปั๊ม โดยแก้ไขจังหวะการเปิดปิดวาล์วไอดีและไอเสียในลำดับขั้น โดยเปลี่ยนจังหวะการเปิดและปิดวาล์วทำให้ปริมาณอากาศที่ไหลเข้ามาในห้องเผาไหม้ถูกควบคุมด้วยวาล์วแทนที่จะเป็นลิ้นปีกผีเสื้อแบบเก่า ในระหว่างจังหวะดูดขณะที่ลูกสูบเคลื่อนที่ลง ลิ้นปีกผีเสื้อและวาล์วไอดีจะถูกสั่งให้ทำงานเปิดกว้างที่สุด โดยปกติจังหวะดูดจะสิ้นสุดลงเมื่อลูกสูบถึงศูนย์ไตล่าง แต่ถ้าวาล์วไอดีปิดณตอนนี้ จะทำให้มีอากาศในกระบอกสูบมากเกินไป ดังนั้นเพื่อกำจัดอากาศส่วนเกินออก เอส วี ที จะสั่งให้วาล์วไอดียังคงเปิดอยู่ เมื่อลูกสูบที่จะเริ่มเคลื่อนขึ้นเข้าสู่จังหวะอัด แล้วจะปิดเมื่ออากาศส่วนเกินได้ถูกดันออกไปแล้ว วิธีการนี้เป็นการใช้ เอส วี ที ช่วยลดการสูญเสียจากการปั๊ม โดยช่วยให้กระบวนการเผาไหม้โดยรวมทั้งหมดมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่